สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สรุปข่าวรอบสัปดาห์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ประจำวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ วันนี้อยู่กับเรา2คนนะคะ ดิฉันอริยนันท์สัตยธรรมสกุลค่ะ
และดิฉันกิติยาบุญเจริญค่ะ สวัสดีน้องต่อยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่มะปราง
ค่ะต้องบอกว่าหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เรานั้นมีการครุ่นคิดว่าวันนี้เราจะใช้ชีวิตอย่างไรนะคะกับสังคมที่ต้องยอมรับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะแต่ก็ในโลกโซเชียลค่ะต้องบอกว่าทำให้เรานั้นยิ้มได้เหมือนกันนะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะเกือบ2สัปดาห์แล้วก็ตามแต่ว่าในเรื่องของการนำเสนอข่าวค่ะต้องยอมรับว่าตลอด2สัปดาห์ที่ผ่านมาการนำเสนอข่าวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แยกราชประสงค์นั้นยังเป็นเรื่องราว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Talk of the Town สำหรับสื่อมวลชน
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยการเยียวยาผู้ที่ประสบเหตุรวมถึงประเด็นในเรื่องของ CCTV
ค่ะ
ค่ะและแน่นอนค่ะว่าประเด็นหลังนี้นะคะเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นอยากจะรู้จริงๆนะคะนอกจากนี้ในเรื่องของการเยียวยาดูแลผู้ประสบเหตุก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้มีการเน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะต้องดูแลในเรื่องนี้อย่างจริงจังซึ่งกรุงเทพมหานครเองก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่เข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนการดำเนินงานของฝ่ายความมั่นคงนะคะกับเหตุระเบิดหรือว่าเหตุที่เกิดขึ้นที่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่
ค่ะ
17 ที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนที่ประชาชนชาวไทยนั้นได้ร่วมมือร่วมใจกันมีความเข้มแข็ง
ค่ะ
ภาพความประทับใจแล้วกันเราต้องบอกว่าภาพความประทับใจที่เราเห็นค่ะเป็นภาพความประทับใจที่เราร่วมมือร่วมใจกันเราพยายามช่วยเหลือกันนะเขาบอกว่ามีคนแชร์ในโลกโซเชียล
ค่ะ ค่ะ
ภาพการนำผู้หญิงขึ้นหลังแล้วก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาล
ใช่ ค่ะ
นะคะหรือว่าแม้แต่ภาพของพี่ๆมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ช่วยกันส่งลำเลียงผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาล
วันนั้นเขาบอกว่าไม่มีการคิดค่าโดยสารด้วยนะพี่มะปรางคือทุกคนเนี่ยยามที่เกิดเหตุแบบนี้คนไทยเรานะคะช่วยเหลือกันไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครเองเราก็มีการเปิดศูนย์ประสานงานนะคะอยู่ที่บริเวณของหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยเพื่อที่จะรับเรื่องร้องเรียนของผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นก็มีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยนะคะเดินทางเข้ามาขอความช่วยเหลือกับกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่ากรุงเทพมหานครการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงมีความพยายามที่จะดำเนินการในทุกรูปแบบอย่างรัดกุมนะคะต้องบอกแบบนี้
ใช่
การนำเสนอข่าวการเสพข่าวในช่วงนี้มีความจำเป็นที่เราจะต้องมีสติแล้วก็ระมัดระวังเช่นกันนะคะข่าวสารที่ส่งต่อกันในโลกโซเชียลบางครั้งก็อาจจะทำให้คนนั้นมีความเข้าใจผิดหรือคิดไปต่างๆนานาแต่อย่างไรก็ตามค่ะเชื่อว่าทุกฝ่ายนะคะหน่วยงานทุกหน่วยงานของประเทศไทยมีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยการดูแลเยียวยาผู้ประสบเหตุนะคะรวมถึงกล้อง
ค่ะ ค่ะ
CCTV
ค่ะ
เราไขข้อข้องใจก่อนก๊อกแรกว่ากล้อง CCTV ของกรุงเทพมหานครนั้นเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะกับการสัมภาษณ์พิเศษนายอมรกิจเชวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะรวมถึงการดำเนินการเยียวยาดูแลผู้ประสบเหตุค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเราอยู่กับท่านอมรกิจเชวงกุลค่ะท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในวันนี้ทีมงานของ MetroTV ค่ะจะมาพูดคุยกับท่านถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยของกรุงเทพมหานครหลังเกิดเหตุระเบิดราชประสงค์นะคะรวมทั้งศูนย์ดูแลเยียวยาทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตตลอดจนนักท่องเที่ยวนะคะตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วต้องบอกว่าขออนุญาตถามก่อนเลยค่ะแน่นอนตอนนี้ประชาชนอยากทราบว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยของกรุงเทพมหานครณวันนี้เราทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวเกิดความรู้สึกมั่นอกมั่นใจกับเรามากยิ่งขึ้นคะ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเป็นห่วงอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านได้ว8เองด้วยตนเองรวมทั้งวันที่เกิดเหตุท่านได้เดินทางเข้าถึงพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวเองเลย
ค่ะ
ซึ่งก็ขอยืนยันว่าท่านเป็นห่วงแล้วก็ให้มาตรการเข้มข้นตั้งแต่คืนนั้นเลยนะครับขอให้หน่วยงานกรุงเทพมหานครทุกหน่วยงานโดยเฉพาะยิ่งคือเทศกิจและก็เขตทั้ง50เขต
ค่ะ
เฝ้าระวัง ซึ่งคืนนั้นเราก็กังวลใจว่าจะมี second bomb หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเขตทุกเขตผู้บริหารเขตต้องออกพื้นที่แล้วก็ช่วยกันดูแลส่วนกล้อง
ค่ะ
CCTV ที่เราทำหน้าที่ต้องบอกว่าวันนี้ที่เราได้ภาพทั้งหมดต้องขอยืนยันว่ากล้องของกรุงเทพมหานครทำงานได้ดีแล้วก็ให้
ค่ะ
คุณภาพภาพที่สามารถไปใช้เป็นประโยชน์ในการนำสืบต่อไปกับทางราชการได้ต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาตรการที่เข้มข้นที่สุดก็คือท่านผู้ว่าได้รุ่งขึ้นได้ประชุมผู้บริหารทุกเขต
ค่ะ
แล้วก็ให้ออกคำสั่งโดยกรุงเทพมหานครใช้แผนเอราวัณ1ซึ่งก็หมายถึงว่าเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดกับประชาชนนั้นเนี่ยกรุงเทพมหานครต้องตั้งศูนย์ที่เราเรียกว่าศูนย์ประสานผู้ประสบภัยนะครับวันนี้ศูนย์ดำเนินการตั้งแล้ว2วันแล้วนะครับอยู่ที่สี่แยก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์นะครับถ้าไปที่สี่แยกก็จะเห็นจะมีศูนย์อยู่ซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานของกทมที่เกี่ยวข้องทั้งหนึ่งก็คือที่เขต เจ้าหน้าที่ของเขตปทุมวัน ซึ่งเจ้าหน้าที่เขตก็จะทำหน้าที่ลงทะเบียนให้ท่าน กรณีที่ท่านเป็นผู้เจ็บป่วยหรือว่าญาติเสียชีวิตนะครับก็ขอให้มาลงทะเบียนที่นี่ทางเขตจะออกหนังสือยืนยันให้เพื่อใช้ในการเบิกจ่ายที่2คือในส่วนของสำนักอนามัยนะครับก็ได้จัดแพทย์พยาบาลเพื่อดูแลกรณีที่ท่าน ไม่แน่ใจว่าท่านผ่านเหตุการณ์นั้นแล้วเนี่ยท่านบาดเจ็บหรือไม่แล้วไม่สามารถที่จะเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ ก็จะมีผู้อำนวยการทางการแพทย์ช่วยดูแลอยู่ ส่วนที่3ก็คือส่วนของ สำนักการท่องเที่ยว ซึ่งจะชี้แผนที่ในโรงพยาบาลทั้งหมดที่วันนี้ผู้ป่วยทั้ง 68 รายอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยว่าอยู่โรงพยาบาลไหนบ้างนะครับรวมทั้งจะพาท่านไปยังโรงพยาบาลนั้น ถ้ากรณีที่ทราบว่าท่านอย่างสมมติว่าท่านเป็นญาติของคนเจ็บหรือเป็นเพื่อนอยากรู้ว่าเพื่อนท่านอยู่ที่โรงพยาบาลไหนก็มาที่นี่ได้เลยเราจะบอกเลยว่าอยู่โรงพยาบาลไหนยังไงห้องไหนยังไง
ศูนย์เฉพาะกิจที่จะให้คำตอบทุกคนเลยนะคะ
ครับแล้วก็เป็นศูนย์เตรียมพร้อมนะครับ เฝ้าระวังเหตุการณ์ให้ด้วยเพราะว่ามีหน่วยเทศกิจแล้วก็สำนักบรรเทาไปร่วมอยู่ด้วยส่งเจ้าหน้าที่ไปประมาณสัก50 นายนะอยู่วนเวียนแถวนั้นนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนกรณีที่เกิดเหตุทันที นะนี่เป็นแผนที่ดำเนินการไปแล้ว ส่วนในเรื่องมาตรการการรักษาความปลอดภัยของประชาชน ทางกรุงเทพมหานครได้ออกคำสั่งนะครับให้ สำนักการจราจรและขนส่ง ซึ่งเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบกล้อง CCTV นั้นตรวจเช็ค แล้วก็ทดสอบกล้องทุกตัวในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเรามีอยู่ประมาณ 40,000 กว่าตัววันนี้นะครับ ก็ต้องขอบอกว่ากล้องดังกล่าวแบ่งเป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 คือกล้องที่อยู่บนถนนหนทาง ซึ่งจะเป็นกล้องที่มีความชัดเจน แบบภาพที่เราได้ประมาณขนาดภาพประมาณ 5 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ส่วนที่ 2 คือกล้องที่อยู่ในชุมชน ซึ่งจะเป็นกล้องสำหรับรักษาความปลอดภัยระยะไกลนะฮะซึ่งก็จะมีความละเอียดน้อยหน่อย กล้องประเภทพิเศษที่สุดก็คือกล้องที่อยู่บนแยกเสาไฟฟ้า สัญญาณจราจร ซึ่งเราเรียกว่ากล้อง Red Light Camera ซึ่งกล้องอันนั้นจะเป็นกล้องที่สั่งซื้อเป็นพิเศษ ราคาตัวละเป็นแสนนะครับเอาไว้ใช้สำหรับจับภาพที่มีการเคลื่อนไหวเร็ว เช่นรถวิ่งเร็วๆเนี่ยกล้องตัวนี้จะจับและอ่านทะเบียนรถได้ แล้วก็สามารถซูมให้ชัดขึ้นเพื่อเห็นภาพคนในรถได้นะครับ ส่วนกล้องที่เราใช้ริมถนนเนี่ยต้องขอยืนยันว่าเราใช้กล้องขนาดกลางๆถึงแม้จะเป็นขนาด 5 ล้านพิกเซล ซึ่งขณะนี้สเปคไปสูงสุดก็คือสามารถที่จะถ่ายภาพได้แม้ในความมืดนะฮะความมืดซึ่งความเข้มของแสงต่ำกว่า 0.01 ลักซ์ก็สามารถถ่ายได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมืดหรือสว่างกล้องนี้เก็บภาพได้หมด ถ้าเป็นสลัวๆก็จะเป็นเก็บภาพเป็นภาพสี แต่ถ้ามืดตื้อๆเลยเนี่ยก็จะเก็บภาพเป็นขาวดำนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้ก็มีราคาหลายหมื่นบาทเหมือนกันนะ ก็เป็นความเพียรพยายามของกรุงเทพมหานครที่จะ เพิ่มมาตรการความปลอดภัย
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของเจ้าหน้าที่เทศกิจก็แน่นอนอยู่แล้ววันนี้จะไม่ได้พักเลย
ทำงานหนักมาก
นะครับ รวมทั้งในประเด็นที่ 3 คือเราอยากจะขอความร่วมมือจากภาคประชาชน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เดินทางตามท้องถนน ขอให้มีความตื่นตัวในช่วงนี้นะครับ ใครที่นั่งแชทกันอยู่ตลอดเวลาในรถโดยสารในรถไฟฟ้าตามสถานีก็ขอให้แชทครึ่งหนึ่งเงยหน้าครึ่งหนึ่ง
มองซ้ายมองขวาบ้างนะคะอย่าเป็นสังคมก้มหน้ามากเกินไป
ครับดู ปฏิกิริยา ดูปฏิกิริยาของผู้ที่อยู่ในรถด้วยว่า
ค่ะ
มีพิรุธหรือไม่นะครับแต่งตัวมิดชิดเกินไปมีแว่นตามีหมวกมีเป้ถ้าเจอลักษณะนี้ท่านอย่าเข้าไปค้นเองนะครับ
ให้โทรเจ้าหน้าที่
ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ประจำสถานี
ค่ะ ค่ะ
ที่ BTS จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกสถานีพอลงจากรถไฟแล้วเนี่ยท่านก็แจ้งเลยเราบอกเห็นบุคคลผู้น่าสงสัยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นมาตรการทางรักษาความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนได้ดำเนินการร่วมกัน
ค่ะ
กับหน่วยงานความมั่นคงของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเราจะประสาน เรื่องนี้กันเป็นอย่างดีในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะณวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนหลายคนย้อนถามกลับมาในเรื่องของมาตรการการเยียวยาการดูแลจ่ายเงินชดเชยในเรื่องนี้กรุงเทพมหานครมีอำนาจที่เราจะเข้าไปดูแลมากน้อยแค่ไหนคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเร่งดำเนินการซึ่งโดยรัฐบาลเองก็ออกมาตรการเร่งด่วนเช่นกันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซึ่งเขาจะมีกองทุนสำหรับกระทรวงท่องเที่ยวอยู่ ส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นเรามีพรบนะครับเราออกเป็นข้อบัญญัติ
ค่ะ
เงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2534 แล้วมีการแก้ไขตั้งระเบียบข้อเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
2555 นะครับเราสามารถใช้เงินจำนวนนี้ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เป็นคนไทยนะครับโดยกติกานั้นก็คือง่ายๆคือในเงิน
ค่ะ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางท่านปลัดเนี่ยจะมีอำนาจจ่ายได้ครั้งละไม่เกิน5ล้านบาทส่วนทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นจะจ่ายได้ไม่จำกัด
ค่ะ
แต่ในกรอบวงเงินเบื้องต้นซึ่งเป็น กรอบวงเงินของสบพที่จะจ่ายให้ตามที่เมื่อได้กล่าวสักครู่นี้ว่าใครเจ็บป่วยยังไงรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองโดนเดินผ่านแต่ไม่ได้เข้ารักษาพยาบาลเนี่ยแต่ต้องไปแสดงตนบอกว่าฉันเดินผ่านคืนนั้นแล้วก็เจ็บนิดนึง
ค่ะ
นะรวมทั้งพ่อค้าแม่ขาย
ค่ะ
ถ้าท่าน เดินผ่านแถวนั้นละแวกนั้นเครื่องมือเครื่องค้าของท่านเสียหายนะจากเหตุการณ์ดังกล่าวท่านไปแจ้งได้นะแจ้งที่ศูนย์ประสานผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งทางเขตปทุมวันจะทำหน้าที่ลงทะเบียนตรวจสอบชัดเจนแล้วก็จะแจ้งให้สบพคือสำนักบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเป็นผู้ทำเรื่องเบิกจ่ายเกณฑ์การเบิกจ่ายก็คือหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าผู้เสียชีวิตขนาดนี้โดยเกณฑ์ของสบพเองได้
ค่ะ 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 ค่ะ
10,000 บาทนะครับเราจะจ่ายค่าทำศพให้ 10,000 บาท 2 ก็คืออุปกรณ์ เครื่องมือในการยังชีพเสียหาย
ค่ะ
ก็จ่ายได้มากสุดคือ 10,000 บาทเช่นกันส่วนเรื่องอื่นเช่นบาดเจ็บเล็กน้อยก็จะมีอัตราลดทอนไปนะครับอยู่ที่เกณฑ์ประมาณ
ค่ะ
3,000 บาทต่อราย
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ท่านผู้ว่ากำลังจะพยายามที่จะ ดูนะครับแล้วก็หามาตรการการช่วยเหลือให้มากขึ้นได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
โดยชั้นต้นนี้ขอให้เป็นภาระของกรุงเทพมหานครที่จะดูแลเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนครับ
ค่ะ ค่ะ จะเกิดเหตุการณ์ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครได้มีการไปประจำการอยู่ตรงนั้นเพื่อสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวแน่นอนนะคะอยากจะให้ย้ำเตือนพี่น้องประชาชนอย่างเราๆแล้วกันถ้าเราเจอนักท่องเที่ยววันนี้เราควรจะพูดกับเขาอย่างไรหรือว่าวันนี้เราเองเป็นประชาชนเดินผ่านไปผ่านมาย่านนั้นเราจะช่วยกันได้อย่างไรอยากให้ท่านแนะนำค่ะ
คือในเรื่องของการท่องเที่ยวเรารู้ว่า เงื่อนไขของผู้ก่อเหตุต้องการให้เกิดความตื่นตระหนกเพื่อกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศไทยวันนี้เราก็ตั้งเป้ารายได้ส่วนหนึ่งต้องมาจากการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นเป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องสำคัญที่สุดก็คือการฟื้นฟูจิตใจของประชาชนเอง
ค่ะ
เราต้องมีความเข้มแข็งที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปนะฮะถ้าเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคือแทนที่จะออกจากบ้านไม่ออกจากบ้านเลยอยู่แต่ในบ้านเพราะกลัวเนี่ย ก็จะทำให้การก่อเหตุครั้งนี้ของผู้ก่อเหตุนอกจากเราจะสูญเสียชีวิตผู้
บริสุทธิ์แล้ว
บริสุทธิ์ไป 20 รายบาดเจ็บอีกเป็นร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะสูญเสียคือขวัญกำลังใจของชาติไปอีกรวมทั้งถ้าพูดถึงเศรษฐกิจภายภาคหน้าก็คงบานปลายไปอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องฟื้นฟูกลับมาก่อนก็คือความมั่นใจแล้วความจริงใจแน่วแน่ที่จะร่วมกันเดินหน้าต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยขอให้ คนกรุงเทพที่อยู่ในเหตุการณ์นะวันนี้ผมเข้าใจว่าทุกคนคงตื่นตระหนกและหวาดกลัวแต่ก็ความหวาดกลัวมันเป็น
ค่ะ
เครื่องมือที่เขาอยากให้เกิดจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องต่อสู้กับความหวาดกลัวด้วยความไม่กลัว
ค่ะ
แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะครับช่วยกันเสริมสร้างความมั่นใจความปรองดองความสามัคคีในชาตินะครับก็จะทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องช่วยกันนะคะช่วยกันเป็นประชาสัมพันธ์ในตัวเองช่วยกันที่จะบอกกล่าวนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะชาติใดๆก็ตามนะคะเพื่อที่เราเองจะมีพลังแล้วก็ขับเคลื่อนประเทศชาติบ้านเมืองไปพร้อมกับท่านผู้บริหารประเทศไทยท่านผู้บริหารของกรุงเทพมหานครอันนี้สำคัญมากๆนะคะสุดท้ายค่ะอยากถามถึงพิธีทำบุญ5ศาสนาที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นแนวคิดดำริของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ถ้าเห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมาจากหลายชนชาตินะมีทั้งนับถือศาสนาอาจจะมีทั้งพุทธทั้งมุสลิมทั้งคริสต์
ค่ะ
รวมทั้งศาสนาอื่นๆเพราะฉะนั้นท่านจึงขอให้ ประสานกับผู้ประกอบการในชุมชนนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยชาวราชประสงค์เองฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์เองผู้ค้าต่างๆเนี่ยร่วมกันทำบุญในวันพรุ่งนี้นะครับในวันศุกร์ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ 7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ว่าก็จะเป็นประธานในงานแล้วก็เชิญ พระ ระดับราชาคณะนะครับมาช่วยกันสวดในพิธีสงฆ์แต่ส่วนพิธีทางซิกก็จะมีนะครับแล้วก็จะมีพิธีพราหมณ์
ค่ะ
ซึ่งก็จะไป ประกอบพิธีในพื้นที่ของท่านท้าวมหาพรหมเลยนะครับ ซึ่งก็ขออนุญาตเชิญชวนประชาชนหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่สนใจจะเข้าไปร่วมกันทำบุญครั้งนี้ก็ยินดีนะครับ
บอกว่าและนี่ก็เป็นการสัมภาษณ์พิเศษนะคะของท่านอมรกิจเฉวงกุลท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้เราได้รับรู้รับทราบถึงแนวทางและมาตรการต่างๆนะคะที่ทางกรุงเทพมหานครนั้นได้ทำให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามค่ะในวันนี้เราต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอมรเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ และที่เราได้ฟังเสียงสัมภาษณ์พิเศษไปนะคะจากท่านอมรกิจเฉวงกุลก็ทำให้เราได้รู้ว่ากรุงเทพมหานครโดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนั้นมีความเป็นห่วงเป็นใยมากนะคะแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันอย่างที่น้องตอยบอกไปว่าศูนย์ประสานความร่วมมือแล้วก็มีบัญชีรับบริจาคด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็มีพี่น้องประชาชนร่วมกันนะคะสามารถที่จะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุระเบิดในครั้งนี้ได้ด้วยนะคะ
ที่สำคัญ
อืม
CCTV ชัดเจนนะ
ใช่ อืม
ท่านรองอมรของเราได้มีการพูดอย่างชัดเจนว่าณวันนี้กล้อง
ค่ะ
CCTV ของเราเนี่ยมีกี่ตัวและทำงานแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะแต่เชื่อว่าประเด็นยังไม่หมดค่ะเพราะว่าเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็น
ค่ะ
Talk of the Town ขึ้นสำหรับการวิพากษ์วิจารณ์กล้อง
อืม
CCTV ที่เกิดขึ้นมีการนำเสนอข่าวอย่างแบบเจาะลึกเลยนะจากสื่อนะคะมีการนำเสนอข่าวจากแบบเจาะลึกจากสื่อต่างๆซึ่งเชื่อว่าเราจะได้รับความชัดเจนนะคะว่าจริงๆแล้วแท้จริงแล้วงบประมาณในการดำเนินการในเรื่องของกล้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
CCTV ของกรุงเทพมหานครนั้นมีอยู่มากหรือน้อยอย่างไรทำไมกล้อง
ค่ะ
CCTV ของเรามีประสิทธิภาพในบางตัวที่ไม่เท่ากับในเรื่องของฝ่ายความมั่นคงนะคะเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปว่ากล้อง
อืม
CCTV ของเรานั้นมีหลากหลายจริงๆนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรายละเอียดติดตามกันช่วงหน้าเลยนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ